คลิปนี้นะครับผมจะทุกคนมารู้จักเจ้าไฟถ่ายรูปของทางแบรนด์ Zhiyun นะฮะทั้ง 3 รุ่นด้วยกันได้แก่ ZHIYUN MOLUS G60 ZHIYUN MOLUS X100 นะฮะแล้วก็ ZHIYUN MOLUS G200 นะครับทั้ง 3 ตัวนี้จะเป็นยังไงใช้งานดีแค่ไหนมาดูกันเลยครับ ตัวแรกนะครับผมจะพามารู้จักกับเจ้าตัวน้องเล็กสุดนะครับซึ่งเป็นไฟที่ผมกล้าพูดได้คำเดียวเลยครับว่ามันเล็กมากๆน่าจะเป็นไฟที่เล็กที่สุดที่ผมเคยเห็นแล้วนะครับในกำลังไฟที่60 วัตต์ซึ่งบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆเดี๋ยวผมจะมาเปิดกล่องพร้อมกันนะครับกล่องเล็กมากอ่ะมาเปิดกล่องกันชึบ นี่ข้างในกล่องนะครับเรามีมาหลัก3ช่องนะครับช่องแรกนะครับช่องใหญ่สุดเป็นเหมือนเป็น softbox นะครับตัวนี้ยังไม่ได้แกะนะขอแกะเลยนะฮะต้องบอกว่าคนที่ให้ gadget ผมมารีวิวนะครับคือทาง Option Part นะครับเป็น partner ของเราที่น่ารักมากนะฮะส่งไฟมาให้รีวิวนี่คือโคมยังเล็กขนาดเนี้ยผมสามารถดันเปิดนี่เพื่อทำให้ไฟดู soft ขึ้นมีความแบบเบาๆลงไฟดูนุ่มๆตัวนี้ละมาฮะฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้คืออะไรฮะคือที่ชาร์จแบตเตอรี่ต่างๆนะครับนี่ตัวปลั๊กอะแดปเตอร์ มาถึงเจ้าตัวพระเอกเราแล้วนี่เลยนี่คือ Molus G60 นะครับกำลังไฟอยู่ที่60 วัตต์ ออกมาแล้วฮะนี่คือหน้าตาของเจ้าโอ้โห Zhiyun นะครับ Molus 60เฮ้ยเล็กมากเล็กมาก มากแบบใช่ไหมส่วนตัวผมนะผมไม่เคยเจอไฟที่ <laughs> เล็กขนาดนี้มาก่อนนะผมติดเจ้าตัวนี้ลงไปนะครับ ดูซิได้ไหมขออนุญาต ปึ๊บ เอ้ยขนาดผมใส่โคมมานะ น้ำหนักผมถือเนี่ยเขารู้สึกประมาณ iPhone Pro Max อะสีนะครับเป็นสีขาวตัดสีดำผมว่าสีสวยมากดีไซน์เป็นทรงกล่องนะครับทรงกล่องนะที่นี้คือกล่องแบบบล็อกจังๆเลยนะฮะไม่พอนะครับเราสามารถที่จะขันนะครับเพื่อเอามาเป็นฐานในการใส่กับขาไฟได้อีกเป็นน้องเล็กที่จิ๋วแต่แจ๋วมาก ดูอันนี้นะครับมีช่องนะครับไฟ DC นะครับอะแดปเตอร์เข้าไปนะฮะกับอย่างหนึ่งคือสามารถเสียบไฟตรงด้วย USB ได้นะฮะมาเดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดีกว่า มาเปิดกันฮะโอ้โห อันนี้ไฟประมาณ 20% เองนะครับ ผมเปิด 100% เลยนะ โห70นะฮะ80 90เอ้ยเอาเรื่องนะโอ้โห จ้ามากใช้ได้เลย ไม่พอนะครับ เจ้าตัว G60 ตัวนี้นะครับยังสามารถปรับเควินของไฟได้ด้วยครับ ให้ออกไปทางสีส้ม เห็นไหมฮะ โทนส้ม นะฮะหรือสีขาวนะครับแบบนี้เราจะเรียกว่า bicolor นะครับ bicolor คือสามารถปรับได้2สี ถัดมาครับเป็นเจ้าตัว ZHIYUN MOLUS X100 Pro นะครับเขาบอกเลยว่านี่คือไฟ100 วัตต์ที่ตัวเล็กเช่นเดียวกันนะครับและมีแบตเตอรี่ในตัวด้วยเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันครับมา ชึบ โอ้โห อันนี้นะครับเป็นแพ็คใหญ่หน่อยจะมีกล่องเยอะมากมีตั้งแต่ตัวนี้อันนี้น่าจะเป็นกล่องตัว softbox mini softbox ตัวเล็กอันนี้เป็นตัวเมาส์นะครับอะแดปเตอร์เอาไว้สำหรับในการแบบใส่ไฟเข้าไปเพื่อสามารถใส่ softbox ที่มีขนาดใหญ่ได้ แล้วก็นี่เลยพระเอกของเรา ตัว Zhiyun X100 Pro อยู่ตรงนี้แล้วมากรีดกัน โอ้โห เหมือนแบบตัดริบบิ้นอ่ะเขารู้สึกผมชอบมากเลยในการแกะกล่องนะครับผมขอตัดบนเลยแล้วกันนะฮะจะได้เปิดมาให้ทุกคนได้ดูกันเลย โอเค ฟับ เฮ้ยกล่องสวยมากมันมาพร้อมกับกระเป๋านะครับมาเปิดกัน ชึบ ชึบ ฟึบโอ้โห กระเป๋าขอชมก่อนนะว่าหนึ่งเลยครับข้างนอกเนี่ยเป็นผ้าแบบกันน้ำเพราะว่ากันน้ำได้ประมาณหนึ่งแล้วก็บุนะครับบุแบบการกระแทกด้วยนะแล้วข้างในเนี่ยเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับจับแล้วดูนุ่มมากข้างในนี่แบบมีโฟมใส่มาให้อย่างดีเลยนะครับอันนี้เป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับอึ๊บ โอ้โห อันนี้คือแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะฮะโอ้โหนี่คือตัวไฟ <laughs> บางมากผมหยิบมาก่อนเดี๋ยวเปิดกันทีเดียวเลยนี่คือโคม นะครับแล้วก็ข้างในนี้อันนี้น่าจะเป็นสายต่างๆอันนี้ผมไม่เอาออกมานะเป็นสายแบบเหมือนเป็นคล้ายสายห้อยของเอาไว้ห้อยกับตัวน่าจะตัวของ body ได้ ผมเริ่มจากขอแกะตัวโคมก่อนละกันนะครับค่อยๆแกะ มา โคมอันนี้เล็กนะครับเป็นโคมเล็กประมาณเดียวกับเจ้าตัว Zhiyun G60 คล้ายๆกัน โอเค นี่เป็นแบตเตอรี่นะครับที่สามารถใช้นะครับในการพกพาแล้วก็เสียบกับไฟได้ มาถึงพระเอกของเราแล้ว นี่ มาพร้อมกับกระดาษห่อนะครับว่าเป็นวัตถุแบบติดไฟง่ายนะครับแต่ว่าให้ระวังของอุณหภูมิด้วยนะฮะก็ให้คำเตือนมาอย่างดีนะครับบวกกับติดสติกเกอร์นะครับคล้ายเป็นไฟที่มีอุณหภูมิสูงนะครับก็ให้ระวังด้วยเหมือนกันย้ำนะครับนี่คือไฟ100 วัตต์เล็กที่สุดที่ผมเคยเห็นมาแล้วของผมมีไฟ100 วัตต์อีกตัวหนึ่งนะครับของ Night Photo เดี๋ยวจะหยิบมาเทียบให้ดูนะครับนี่คือ100 วัตต์ของ Night Photo นะครับซึ่งขนาดโอ้โห กับวันนี้ฮะ100 วัตต์ของ Zhiyun X100 Pro ขนาดต่างกันแบบหลายเท่ามากโอ้ว้าวนะฮะหน้าไฟ เฮ้ยแต่แปลกอย่างหนึ่งเห็นไหมครับว่าไฟเนี่ยครับตัวของแผง LED เขาเนี่ยเล็กกว่านะเห็นไหมฮะเล็กกว่า แต่ว่ากำลังไฟมันได้ นั่นหมายความว่าตอนนี้เทคโนโลยีไฟไปไกลมากเลยนะครับ นะฮะไปไกลมากเห็นขนาดผมก็ไม่คิดว่ามันจะได้นะ ว้าวเจ๋งไฟพวกนี้ครับด้านหน้ามันจะไอ้นี่นะฮะฉะนั้นระวังนิ้วไปโดนหน้าแต่นี้เขาดีมากคือเขาให้กระจกมาด้วยก็สามารถเช็ดได้แต่ก็ระวังนะครับพยายามจะโดนหน้าตัวไฟ โอ้ นี่ฮะแบบสมบูรณ์นะครับคือสามารถเปิดได้เลยมาดูไฟโอ้โห อันนี้คือไฟ 20% นะ เล็กมากแรงมากหมุนสิ อันนี้ไฟประมาณ 50% โอ้โหจ้าซะเหลือเกินโอ้ มาครับไฟ 100% ฮะ โอ้ my god แสบตาจริงเอาเรื่องเอ้ย100ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ย ใครถ่ายภาพสินค้านะผมว่าใช้ได้เลยคือไฟแบบ เล็กสะดวกพกพาง่ายนะฮะไม่พอนะครับตัวนี้เป็น bicolor นะครับคุณสามารถแบบหมุนเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมสีขาวนะครับผมเปลี่ยนเป็นสี ส้ม เห็นไหมฮะ เป็น bicolor ไอ้ยา เจ๋งมากไม่พอนะฮะเขามีช่องให้ต่อตรงด้วยนะครับคือตรงนี้ครับด้านล่างนะครับสามารถที่จะเปิด นี่เห็นไหมแล้วก็สามารถต่อผ่านทั้งเขาเรียกว่าตัว Type C นะครับหรือตัว DC 24 โวลต์ก็ได้คือตัวนี้ นะครับเสียบต่อปุ๊บ เสียบปลั๊กนะครับถ้าใครแบบต่อในบ้านนี่คือสะดวกมากคุณตั้งไลฟ์อย่างเงี้ยคือแบบไฟกำลังดีเลยฮะเล็กมากสวยงามหรือถ้าต่อแบบ USB-C ธรรมดานะครับก็ได้ Type C เฮ้ยนี่มันไฟสามารถใช้ไลฟ์แบบทำคอนเทนต์บนโต๊ะได้เลยนะฮะตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจมากๆ accessory นะครับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัวเมาส์โบเว่นของเขานะฮะก็คือ เอาแค่เอาตัวนี้ฮะมาใส่โอเคนี่กรึบนะฮะแล้วสามารถต่อ softbox ใหญ่ๆแบบปกติที่ใช้กันได้ด้วย <laughs> น่ารักอ่ะ <laughs> เฮ้ยเจ๋งเลยอ่ะดูดิ แล้วผมต่อนี่นะผมต่ออะแดปเตอร์นะต่อแบบแบตเตอรี่นะ เหมือนไม้ <laughs> เห็นไหมเซลฟี่แล้วถือจับดูโอ้โห น่ารักมาก น่ารักมาก นะฮะเฮ้ยดีเจ๋ง นี่มาแล้วโอ้ สะดวกมากดู โอ้โห สุดๆอันนี้นะครับเป็นแก้วน้ำไม่ใช่ นะครับเป็นตัว mini softbox ของทาง ZHIYUN เหมือนกันดูโอ้ยตะมุตะมีอีกแล้ว น่ารักมาก น่ารักมากโอ้ยขออนุญาตนะครับขอโทษนะครับทำ option fast ผมแกะขาดแล้วครับ โอ้โห คุณ มันน่ารักนะฮะดูนะฮะนี่เป็น softbox นะครับขนาดเล็กนี่นะครับเขาให้ผมกดตัวนี้นะครับนี่เห็นไหม ตัวนี้นะครับแล้วก็เอาทำท่าอย่างนี้เลย แล้วก็ดึง ใช่ไหมถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นในสักยุคประมาณ20 ปีที่แล้วนะครับมันจะกลายเป็นกระโปรงของตุ๊กตาบาร์บี้น้องสาวผมฮะ <laughs> นี่นะฮะอ่ะตัวนี้คือ softbox ที่เราไม่จำเป็นจะต้องเลยครับจะต้องใส่เจ้าตัวนี้นะ ตัวของ อะแดปเตอร์นะครับที่เป็นตัวเมาส์ของโบเวนตัวนี้ไม่ต้องใส่อันนี้เอาไว้ใส่กับ softbox ใหญ่แบบที่ผมใช้อยู่ นะครับอันนี้ใส่แค่แบบนี้ไปเลย นี่เอาลูกศรชี้ให้ตรง นะครับ จึ๊บ เฮ้ยได้แสงนุ่มๆอีกหนึ่งอันเฮ้ยผมว่าไม่เก๊เลยนะเป็นไฟไลฟ์นะครับเป็นไฟแบบใช้ในการแบบว่าทำ live streaming ทำมาที่บ้านเองเขาปิดไฟตรงนี้หน่อย อ่ะ นี่ฮะใช้ได้เลย ดู ตั้งไฟมุมนี้นะครับง่ายๆเลยนี่มุมนี้ และตัวสุดท้ายนะครับคือเจ้า Molus G200 นะฮะซึ่งเป็นตัวไฟที่มีกำลังแรงที่สุดของ ZHIYUN ณเวลานี้นะครับคือประมาณ200 วัตต์ด้วยกันมาเดี๋ยวเราจะมา unbox แกะไปด้วยกันครับมา ชึบ เอ้ยเปิดมา image แรกคือดีมากนะครับมีกล่องนะฮะดีมากดีมากดีมากนี่ อ่ะมาเปิดกันนะ นะครับตัวผ้านี่เหมือนเป็นผ้าแบบประมาณผ้า feel ผ้ากันน้ำเหมือนกันนะ ฮะให้มาดีอ่ะเปิดมาครับนี่เลยนะฮะมีทั้งหมด1 2 3 4 ชิ้นนะครับชิ้นแรกอันนี้เป็นตัวโคมนะฮะโคมอันนี้เขาให้มาเป็นโคมไซส์ปกติของตัวไฟต่อเนื่องเลยเทียบเท่ากับตัวทั่วไปเลยนะครับแสดงว่า body ต้องใหญ่ประมาณนึงได้เลยสังเกตนะครับเขาจะมีตัวคล้ายๆเป็นตีนตุ๊กแกรัดของไว้ด้วยนะครับอันนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็นตัวอะแดปเตอร์เอาไว้เสียบไฟเข้าหรือเปล่านะฮะประมาณนั้นนะฮะและตัวนี้น่าจะเป็นไฟ นี่ ชิงนี่คือตัวไฟ200 วัตต์ ผมขอเปิดไฟก่อนเลยแล้วกันนะครับผมอยากดูแล้วผมขี้เกียจไปเปิดอย่างอื่นต่อก่อนมาเปิดไฟเลย นี่ฮะ เฮ้ย เก๋มาก ข้างหลังนี่มีใบพัดมาให้ด้วยนะ เอาไว้แบบระบายความร้อนด้วยนะฮะ ซึ่งใบพัดให้มาใหญ่เลยแล้วก็ตัวเคสต่างๆเนี่ย มีความเป็นอลูมิเนียมผสมกับพลาสติกนะครับ ผสมกัน แล้วก็ช่องว่างเยอะมาก เน้นระบายความร้อนได้ค่อนข้างดี เขาให้เคสเอาไว้กันตัวการกระแทกหลอดไฟเผื่อแบบว่าใครตอนถ่ายงานเสร็จปุ๊บก็สามารถที่จะเก็บได้กันแบบกระแทก อันนี้ถือว่า safety มาดีมากนะ ตัวที่ใส่ขาตั้งนะครับ ใช้ได้เลยนะฮะ อันนี้คือแบบวัสดุดี มันไม่กองแก๊ง มีความแน่น แล้วก็ที่เป็นช่องรัวๆเนี้ย เอาไว้ใส่ล่มทะลุนะครับ สามารถเสียบล่มได้เหมือนกัน คิดมาดีเหมือนกันนะ น่าจะเป็นไฟเหมาะสำหรับการตั้งอยู่ในห้องมากกว่า บอกเลยฮะ นี่ถือว่าตัวเล็กแล้วนะครับ เพราะ 200 วัตต์ที่ผมมีเนี่ย ใหญ่กว่านี้หลายเท่าตัว เดี๋ยวมาให้ดูนี่ฮะ คือตัว 200 วัตต์แบบตัวปกตินะครับ ที่ผมใช้อยู่กับตัวนี้ <laughs> โอ้โห คือบางแบบ โอ้โห กี่เท่าเนี่ย 1 2 3 4 เท่านะครับ ประมาณ 4 เท่า คือบางกว่าเยอะมาก โอ้โห ตัวแผงไฟนะครับ ก็จะคล้ายๆกับเจ้าตัวอื่นนะครับ ที่เป็นแผง LED กำลังสูงนะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะมีเขาเรียกว่าตัวกระจกครอบมาให้นะครับ มาให้ด้วยนะฮะ แล้วก็รวมถึงเหมือนเพิ่มตัวอลูมิเนียมด้านข้างๆ ซึ่งทำให้ตัวแสงมันสว่างขึ้น ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ สวยงาม อันนี้นะครับเป็นโคมนะฮะ ว้าว ลายสวยงามมากนะครับ ตัวนี้เมาส์นะครับ เมาส์ตรงเมาส์ไฟเนี่ย สามารถใส่กับ softbox ได้ตลอดเลยนะฮะ ภาษาช่างภาพเราจะเรียกว่าเมาส์โบเว่นกันนะครับ ซึ่งขนาดมันใส่ได้แบบนี้ นิดนึง เห็นไหม สวยงามนะฮะ ก็เปิดไฟก็สามารถถือได้ แต่สิ่งที่ผมสนใจมากกว่าคือเจ้าสิ่งนี้ครับ นี่คือน่าจะเป็นตัวแผงควบคุม จะบอกว่าเจ้าตัว G200 ไม่เหมาะสำหรับการพกพาเท่าไหร่นะครับ เพราะเนื่องจากต้องเสียบปลั๊กเท่านั้น เพราะกำลังไฟของเขาค่อนข้างสูงนะ วัตต์สูง พกพาเนี่ยอาจจะไม่เหมาะ เหมาะกับคนที่แบบว่าเหมือนตั้งในบ้านนะครับ ตั้งในสตูตัวเอง ทีนี้นะครับในการใช้งานเจ้าตัวไฟ Zhiyun นะครับ ตัว G200 ตัวนี้นะฮะ การบังคับต่างๆ มันจะไม่อยู่ที่ไฟนะครับ มันจะอยู่ที่ตัวอะแดปเตอร์ เราสามารถกดเปิดนะครับ ได้เลยนี่นะฮะ แล้วก็สามารถหมุนได้นะครับ โดยมี2แกนเหมือนกัน โอ้โห อันนี้คือ 10% นี่ 10% เพิ่มต่อฮะ อันนี้คือ 30% 50% โอ้โห ไปเลยฮะ 100% โอ้โห ร้อน มีไอร้อนออกมา โอ้โห ที่เจ๋งกว่านั้นนะครับ คือ มันเป็นสีได้เหมือนกันนะ มันจ้าซะเหลือเกิน โอ้โหจึ๊บจึ๊บโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว และนี่เป็นการ unbox นะครับของไฟ Zhiyun ทั้ง 3 ตัวนะครับ ได้แก่เจ้าตัว Molus 60 นะครับ น้องเล็กสุดนะครับ กระทัดรัดสุดใช้งานสะดวกมากๆ กับเจ้าตัว Molus X100 Pro นะครับ ซึ่งเป็นไฟพกพาที่มีกำลังแรงสูงนะฮะ แล้วก็ดีไซน์ออกมานี่แบบเบาดีเยี่ยมมากๆเลยตัวนี้ และสุดท้ายนะครับพี่ใหญ่นะครับเจ้าตัว Molus G200 นะครับเป็นไฟที่กำลังแรงมากๆนะฮะเอาไว้ตั้งในสตูนะครับสามารถถ่ายพวกงานต่างๆได้ค่อนข้างเป็นอย่างดีนะครับเดี๋ยวในคลิปหน้านะครับผมจะมาเอาทั้ง 3 ตัวนี้ไปทำ test ให้ดูเขาเรียกว่าเราใช้งานจริงเป็นยังไง 60 วัตต์ถ่ายอะไรได้บ้างนะครับถ่ายแล้วไฟแรงแค่ไหน 100 วัตต์ต่างกันยังไง และตัว 200 วัตต์นะฮะถ่ายแล้วภาพที่ได้มาต่างกันยังไงเดี๋ยวไว้คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณทาง Option Part นะครับที่เรียกว่าส่งไฟมาให้ผมได้ลองใช้ลองเล่นนะฮะใครที่แค่ดูเปิดกล่องนะ Open Box แล้วอยากได้แล้วเนี่ยนะครับก็สามารถสั่งซื้อนะครับจากทาง Option Part ได้เลยหรือถ้าเกิดใครไม่สะดวกนะครับก็สามารถสั่งมาทาง Snappix ก็ได้นะครับผมก็จะไปต่อให้เพราะว่าร้านอยู่ข้างๆกัน <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะเป็นยังไงต่อก็ติดตามนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดตามให้ด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม